ดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กัน <laughs> อยู่กับผมคนเดิมในเกม gta V ในโหมดออฟไลน์นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับไมเคิลคนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็นะมาเล่นเอ่อ Story Mode มาตั้งแต่แรกเลยนะ ในโหมดออฟไลน์นะเริ่มตั้งแต่แรกเลยลบเซฟทิ้งแล้วเล่นนะนะเพราะว่ามันมีปัญหาทำเซฟนะ ก็เลยต้องลบใหม่ ลบแล้วเล่นใหม่อ่าโอเคครับก็วันนี้นะผมก็จะมาเล่นเป็น mod รถนะครับวันนี้ นั่นก็คือนี่ครับผม Chevrolet Colorado Country ปี สองพันสิบสี่ นะครับเนี่ยรถคันนี้ก็เป็น รถไทยรถบ้านเรานะครับนะจากผู้พัฒนา mod ชาวไทยของเราเองนะครับแหมสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ไปขับเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะหรืออาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคันนี้ <laughs> นะเพราะว่ารถคันนี้มันคนโหลดแล้วก็เล่นเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ถึงหมื่นป่ะนะ <laughs> ยอดดาวน์โหลดน่าจะถึงนะครับจำไม่ได้นะครับตอนผมโหลดมานะก็เป็นรถรถบ้านเราเนี่ยรถไทยนี่มีข้างหลังด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้นะตื่นเช้ามามึนๆนะครับ พูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะนี่ก็เป็น mod ภาพสวยที่ผมลงเอาไว้ครับอ่าเป็น mod รีลุกนะเออคอมไม่แรงหรอกนะคอมกากแต่ว่ายังจะ <laughs> ยังจะเสือกเล่นนะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับโอเคค่ะสังเกตดูที่ป้ายทะเบียนครับผมนี่เป็นป้ายทะเบียนไทยนั่งทำเองนะแม่งเป็นป้ายทะเบียนที่ทุเรศทุรังที่สุดมาลำใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่ผมเคยทำมาไม่รู้ตรงหรือเปล่าเนี่ยนะผมตั้งมามั่วๆนะใช้ Photoshop ทำไงเดี๋ยวเราไปลองรถกันก่อนเลยครับนี่นี่มีรอบตัดนี่ผมก็ไม่ตัดนะเพราะว่าขี้เกียจนะตัดไปก็ไม่เห็นคนดูเยอะเลย <laughs> นะโอเคเราขับแบบตามธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติละขับแบบซ่าละนะก็สำหรับน้องๆที่ขอเวฟร้อยเข้ามาคลิปเก่าๆคลิปโน้นคลิปนั้นนะขอเวฟหน่อยพี่แต่งเวฟหน่อยพี่นะผมก็ได้เวฟมาแล้วครับคันนี้นะไปซื้อมา <laughs> ต้องเรียกว่าไปซื้อมาเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นคลิปคลิปไหนก็ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่คลิปนี้แน่นอน <laughs> นะครับเพราะว่าเอ่อไอตัวไฟล์สคริปต์นะครับผมลงไปแล้วเวลาเล่น mod อะไรพวกนี้นะเวลามันลงไฟล์สคริปต์แล้วเล่นเล่นเล่นเวฟอะมันจะหลุดไม่เป็นไรเออโอเคก็ประมาณนี้อ่ะรถนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะอย่างเท่โผล่ไปหน่อยอ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปขับเล่นนอกเมืองโอ้ยอะไรวะ ติดไอ้รถตรงนี้เอาตายเลยมั้ยน่ะเรียบร้อยครับดับอนาถ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอ่อทดสอบความเร็วที่สนามบิน เฮ้ยไม่ใช่สนามบินเรามีนี่แล้วอะไรว่าแมปทดลองรถนะแมปยาวๆเลย เก็บเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนะก็ตรงนี้ก็ต้องตัดแล้วนะก็จะมีตัดเป็นบางช่วงอ่าง่ายๆประมาณนี้นะครับ อ่าสนามทดสอบรถเราอยู่ข้างหน้าแล้ว อ่าไปเลยนะครับ ว่าตำรวจเรียกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราลืมปิดไอ้นี่ อ่าปิดดาว โอเค โอ้ยดิฟดิฟดิฟ นะครับใครแม่งเปิดไฟเลี้ยวนะปิดปิด อ่ามาดูแบบ first person มั่งนะตอนนี้ ก็จะดูมัวๆหน่อยนะเพราะว่า mod นี้มันเวลาปรับ first person มันจะมัวผมก็มีวิธีเหยื่อที่ทำให้มันไม่มัวแต่ว่า พอปรับแล้วมันดูแบบยังไงไม่รู้ว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะนะ โอเคก็ตามนั้นนะครับโหความเร็วสองร้อยสามสิบเลยคันนี้ธรรมดาที่ไหน นะ เบรกหน่อยเบรกเบรก อ่า เดี๋ยวเรามา ทดสอบความเร็วกันจริงๆครับทางยาวสิบเอ็ดกิโล มา อย่างอื่นที่เรามาก่อนอื่น <laughs> อย่างอื่นนะก่อนอื่นเรามาแต่งก่อนอ่าแมนยูครับจัดไปไอ้นี่เอาสักสองร้อยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าความเร็วสูงสุดที่แท้จริงของเกมนี้มัน คือเท่าไหร่นะเอาสองร้อยพอ ปกติอ่าคนดูอาจจะเคยเจอแบบ ห้าร้อยกิโลเมตรใช่ปกติมันจะเห็นแค่ตันแค่ห้าร้อยเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันนะว่ามันจะตันถึงเท่าไหร่ อ่าเอาสักสิบไปหมดเลยผมก็กดแล้วก็พิมพ์เอาก็จบแล้วเออยุ่งยากนะครับ อ่าโอเคกดไปแล้วไงเออ มาครับ สามสองหนึ่งไปเลย อ่าน อ่านโห ดาวแล้วผมตอนนี้สองร้อยแล้ว สองร้อยแล้วไงต่อสามร้อย อ่า แหวน ติดเทอร์โบไปหน่อยครับ ดูนี่แปดร้อย อ่าพัน พันหนึ่งร้อยพันสอง โอ้โห เชฟโรเล็ต colorado หนึ่งพันสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมนี่ งานปกติจะเห็นกันแค่ห้าร้อยห้าร้อยใช่ไหมนี่พันเลยครับผมแหม เออ สุดยอดนะครับ อ่า ว้าพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ค่อยเห็นเลยครับบน YouTube เฮ้ยโอ้โห โอ้โห รถกระดีดกลับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตกไปเลยนะรถดีดแรงมากนะครับ อ่า เป็นไงพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ที่ผมไปปรับผมนี่ เนี่ยตรงเนี้ยเขียนว่า max speed อะปรับให้มันเป็นสองร้อยครับ ความเร็วมันจะแบบ โอ้โห พุ่งทะลุทลาย แต่ว่าผมไปดูนะของแมนยูของคนอื่นที่ผมเคยไปดู มัน มันไม่มีอะ มันน่าจะต้องอัปเดตพวก script hook หรือว่า script hook dot net อะไรก่อนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันบนเมืองกันดีกว่า นี่ตอนนี้เราดำมาใต้ก้นทะเลลึกเนี่ย เออดำลงไปอีก อ่า นี่ก็เรามาดูบรรยากาศตอนค่ำคืนของ อ่า ในเกม จี ที เอ กันนะครับ ลง mod Redux ไว้เนี่ย มันจะมืดแบบมืดผิดปกติมาก โอ้ย ค้างค้างกระตุกกระตุกหน่อยนึงนะ อ่า ความกากนะ อ่า มืดมากเลยนะ แหม ถ้าจะมืดขนาดนี้นะ เปิดไฟสูงเลย เปิดไฟสูง ไฟสูงก็ยังมืดนะ มันดูแบบมืดไปเลยนะ เหมือนเรื่องจริงเลยนะ มืดแบบโห มืดดำปึ๊กนะ ไฟส่องสว่างข้างถนนไม่มีเลยหรือไง นอกเมืองครับ นอกเมือง อะไรอะเนี่ย เออ ขับรถกันเกะกะเหลือเกิน อ่า โห แสงเหมือนของจริงเป๊ะนะครับ เน้นความสมจริงแบบโคตรๆ รู้สึกว่าตั้งแต่ผมลง mod Redux มานี่เวลาเราขับรถชนรถ เอ็น พี ซี อะไรเงี้ย รถ เอ็น พี ซี มันจะแบบ มันจะยุบแบบยุบเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปชนคันหน้าให้ดูนะ ไม่ไงเรา นี่ไง เห็นปะ ดูกระบะท้าย มันยุบเข้าไปขนาดนั้นเลย โอ้ คนขับตายเลย บางทีก็ชนตะกิดนิดเดียวล้อก็หลุดเลยนะ นะ นี่ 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 อ้าว ทำไมคันนี้ไม่เป็นไรวะ ชนข้างหลังเสือกไปพังข้างหน้า ดิฟ ดิฟ อ่า ไปเลย ติดเทอร์โบไป นี่เรา นี่เรา The fuck อ้าว โอ้โห คว่ำเลย แม่ เล่นใหญ่ไป นะ โอเค เดี๋ยวเราไปปรับเวลาให้เป็นตอนเช้าเลยอ่ะ เพราะว่ามัน มันมืดๆนะ ไม่ชอบบรรยากาศมืดๆ อ่า เอา morning นะ morning เอ้ย morning morning มันต้องเป็นนี่ อ่า morning morning อ่า เสร็จแล้วก็ เฮ้ย อะไรวะ morning ที่แปดโมง ขอหกโมงพอนะ แล้วก็ โวขอเป็น อ่า extra sunny แหม โอ้โห แสงแบบสุดยอดนะ สุดยอด นะ ใครคอมประมาณใช้ ใช้ ใช้การ์ดจอซีรีส์เก้าก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะผม นะ หรือใครซื้อยี่สิบพันห้าสิบก็ได้ใครใช้การ์ดจอพันห้าสิบเนี่ยถูกๆไปนะครับก็ปรับได้เหมือนกันนะ ลองโหลดมาติดตั้งกันดูนะ mod Redux สวยจริงๆนะครับ แหม แต่รถคันนี้ก็แรงจริงครับผมร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องปรับความเร็วให้มันขึ้นอีกนะอันนี้อะไรเนี่ยเอาอีกสักประมาณ เฮ้ยสิบพอสิบเฉยๆดีละ อันนี้เอาสักหนึ่งจุดเจ็ด อันนี้เอาสักหนึ่งจุดแปดเอาเอาสองไปเลยป่ะอ่า เอาเอ้ยบังว่ะรถโบราณบัง อ่านหืมโคตรแรง อ่า ทำไมทำไมรอบนี้วิ่งวิ่งได้แค่ร้อยสามสิบอ่ะ ไอ้วะเนี่ย ที่นี่แน่เลยอันเนี้ย เอาสักห้าสิบเลย โอ้ยห้าสิบยังวิ่งได้ไม่เยอะเอาร้อยไปเลยป่ะร้อยไปเลยร้อยยี่เลยป่ะ ใครยิงกันวะ จะสังเกตว่าตั้งแต่ผมลงมอดรีลุกมานี่ เอ่อเสียงปืนนะมันจะเปลี่ยนด้วย เสียงจะดูแบบ เสียงเหมือนเสียงจริงเนี่ย โอ้กระโตกกระโตกนะคอมกาก texture โหลดไม่ทันแล้ว มาโอ้แสงแดดมันแยงตาสองร้อยสองร้อยยังวันนี้ จะสังเกตว่ารถประชาชนมันจะดูน้อยๆนะผมนี่แหละที่ทำให้ผมไม่แหลก นะ โอ้ยอือหือรถสไลด์ข้าง หลบไปน้อง โอ้ยเหิน เหินหน่อยดินี่ นะเขาทำมาให้ก็ต้องไปเล่นเขาหน่อยนะ อ่า ลงแบบสวยๆไหม รู้สึกจะไม่สวย เฮ้ยเสียงอย่างนี้ ล่วงไปข้างล่างแล้ว เอ้ยนานไปแล้วเฮ้ย อ่าสตันจัมเปล แหมนะครับ โอเค ตกมาท่อระบายน้ำข้างล่างนะเดี๋ยวเรามาลุยท่อระบายน้ำมันบ้าง นะใครส่งอะไรมาวะเนี่ย ไปขออ่านก่อน อะไรวะ อ่านไม่ออก อืม อ่าน ไปเลยครับผมรถลุยท่อ โอ้ยนี่ดิฟโอ้โห ดิฟสวยๆอย่างนี้ไม่เคยเจอมานานเฮ้ย ขับมาไม่มีเบรกเนี่ย กระบะซิ่งเมืองไทยจริงๆเฮ้ยดำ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 ดิ่งสุภาสุธาเฮ้ยโหไปชนอะไรเมื่อกี้พังยังวะเนี่ยเอาเรียบร้อย ในคลิปนี้ก็มาขับรถเล่นเนี่ยป่วนมงป่วนเมืองเลยพูดถึงป่วนเมืองก็ป่วนซะหน่อยมะนี่ปิดถนนป่วนเมือง ไอ้ยู what's up everybody ว่ามันขับรถชนกูแล้วก็ชนรถกูด้วย ลงมานี่เลยเจสปืนกระเทาะหน้าลากออกมา ยิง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  ยิงยิงยิง เราต้องเปลี่ยนปืนกันอ่าดีเลย อ่า โอ้ยไม่ชนปิวเฮียโอ้โห โอ้โห ไมเคิลบอกไม่รอดแล้ว เฮียโอ้โหโอ้โหไม่เหยียบไม่เหยียบ ต้องสลายไขมันกัน สลายไขมันอ่า สลายสลาย ออกไป อ่า มาทำไมไม่อายบ้านหนาเฮ้ยโอ้โห ขนาดตายแล้วมันยังเอาซากรถมาทับกูได้ นี่ แหมข้างหน้านี่น่าจะมีรถตกลงไปพังอยู่บ้าง ไอ้รถรถเมล์รถตำรวจเออไม่ใช่รถเมล์ที่ไหนรถดับเพลิงอ่า ยิงยิงยิงมาทำไมมาทำไมไอ้นู่นทำไม จะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเนี่ยเหรอ เออเรียบร้อยเดี้ยงอะไรยืนมองอะไร ยืนมองอะไรสังเกตว่าเสียง อาร์ พี จี นะจะเปลี่ยน นะเป็นเสียงเหมือนแบบยิงระเบิดออกนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอะไร แม่มีมาจอดอย่างนี้ อะไรครับเอ้าแม่งไม่แม่งไม่โดนแม่งไม่โดน ไอ้นู่นแม่งวิ่งไปได้ไงทั้งที่ปิดทางไว้อยู่ ตายไหมเรียบร้อย อะไรพี่ เออไอ้นั่นขับมาทำไม ขับมาทำไมฮะ เออ ไอ้นี่อีก ยิงไปก่อน โอ๊ยแม่งไม่โดน เออนี่โดนละเรียบร้อย ไอ้นู่นหลุดรอดไปได้ไงน่ะ เฮ้ยแม่งไม่โดนเฮ้ยไอ้นี่แม่งห้อยพระรุ่นอะไรมาวะ รถดับเพลิงแม่งรอดหลุดรอดไปอีกแล้ว โดนไหมน่ะไม่โดนเฮ้ยรถดับเพลิง เฮ้ย เหมือนเสียงมันลงเลยเลยอย่างนี้ไม่รู้ โอเค อะไรที่ไอ้นั่นมาอีกแล้วรถดับเพลิงรถดับเพลิง เฮ้ยรถดับเพลิงแม่ง เหมือนเป็นเดอะแบทริกเลยไอ้นี่อะไร ไอ้นั่นอีก ไอ้นั่นก็รถดับเพลิงฮะ ดัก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 ยิง ดักยิงดักยิง ไอ้นี่หลุดรอดมาได้ไงฮะฮะฮะผมแม่งหลุดรอดไปนู่นแล้ว เฮ้ย ยิงดักหน้าก่อนปิดทางไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยปิดทางทันไหมน่ะ ยิงดักหน้ายิงดักหน้า เรียบร้อย ไม่มีใครหลุดรอดไปได้ไอ้นี่เดินกันชิวเลยรถน้ำมันมาทำไมไม่อายบ้านนาเฮ้ยโอ้โหแม่งระเบิดเฮ้ยอย่ามาอย่า นั่น เออเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ไป เราหนีดีกว่า แม่ตำรวจไม่มีมาเลยเพราะว่าเราปิดดาวไว้ อะไรวะ ไอ้ฟัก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 เหรอฟักเหรอฮะ อยากกินฟักผัดเหรอ แม่ ไอ้รถขนโค้กเอาโค้กมากินมั่ง เอาโค้กมากินมั่งแม่ไม่ยอมให้แต่โดยดี อย่างนี้ก็ต้องโดนสิครับไอ้นี่อีก พึ่งไปเลยโอ้โหเสาสะบัด ไอ้ นี่โดนบ้างไหมน่ะไอ้นี่ก็ได้อะ นี่ โอ้ยนั่นแม่งรู้แม่งรู้ตัว ไอ้นี่อะไรบีบแต่เอ้าแม่งไม่โดนเฉย แป๊บซี่ก็เอามากินมั่ง นี่เราแป๊บซี่อยากกินอยากกิน นี่อะไรเนี่ย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่า เพื่อ เอ้ย เรียบร้อย อ่า วันนี้อาจจะแบบ น่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่าผมก็ เพิ่งตื่น <laughs> นะสลึมสลือ คนเมา อะไรเนี่ยเออมันให้เรามาทำภารกิจภารกิจอะไรวะ ไป อ้าว อ้าว เอาอะไรมึงเนี่ย อ๋อ มีคนให้ช่วยเหรอ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ช่วยไง
Hurry up! We don't have long!
อ๋อนี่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 ให้เอารถเกตมา อ่าคอมอนเออคอมอนกำลังไป
Hurry, please! I smell burning!
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอ่าพลเมืองดี
I'm not gonna make it! Hurry up! We don't have long!
อ๋อ ไปเลยเข็นออก
Hurry, please! I smell burning!
เออแม่ เออรถพี่แกจะพังแล้ว
It's gonna blow!
อ่า เอาเฮ้ย อะไรวะรถพี่แกระเบิดเองเอาแล้วพี่แกไปเดินตายอยู่งั้น อะไรวะ โอ้อุตส่าห์จะมาช่วยแม่ คนสมัยนี้นะครับ แม่ อะไร เหยียบเลยเนี่ยเหยียบเลยเนี่ย เนี่ยช่วยซ้ำนะฮะ ส่งพี่ไปสบายนะ <laughs> โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะผมโอเคครับก็คลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย